ปราสาทกำแพงแลงก่อด้วยศิลาแลง ซึ่งมีความแข็งแต่มีรูพรุน ไม่สามารถแกะสลักได้ ต้องมีการฉาบปูนทั้งปราสาทถึงสองรอบ แล้วจึงทำลวดลายปูนปั้นประดับปราสาทได้ นักวิชาการพบว่าร่องรอยลวดลายที่ปรากฏบนตัวปราสาท คล้ายศิลปะเขมรแบบบายน โดยพบที่ปราสาทองค์กลางมากที่สุด ที่หน้าบันเป็นลวดลายประดับเหนือซุ้มประตู และส่วนเชื่อมต่อกับเสา ติดอยู่กับทับหลังหรือผนัง เพื่อปิดโครงสร้างของอิฐกรอบซุ้มประตู ปลายหน้าบันเป็นรูปพญานาคห้าเศียรสวมกระบังหน้า อิทธิพลรอยต่อของศิลปะแบบนครวัดช่วงปลาย กับศิลปะแบบบายน ส่วนลายลวดบัวเชิงผนังบริเวณหัวเสา เป็นลวดลายประดับขอบบนและขอบล่างของหัวเสาค้ำยันอาคาร ลักษณะเป็นเส้นลวดคาดประมาณ สองถึงสาม ชั้น คั่นด้วยลายหน้ากระดาน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย